หาน้องพาว นี่มันมันตัวสีขาวลายสีดำ
ตัวสี
หรือ ตัวสีดำลายสีขาว
ตัวสีดำ
อ๋อตัวสีดำเหรอ แล้วมันเป็นลายสีขาวนะ มันกินหญ้าใหญ่เลยอร่อยมากอะเนาะ พาวนี่เราจะไปไหนกันนะ
จะจะจะไปดูกวาง
ดูกวางเหรอ ที่ไหน
จะจะมีโชว์ด้วย
จะมีโชว์ด้วยนี่เรามาสวนสัตว์ใช่ไหม
หัวใจ
สวนสัตว์เขาเขียว
มีบาท มีบาท มีบาทด้วย
อืม ใช่ นี่ชมชะนีเพนกวินยีราฟม้าลาย
น
โอเค
ก นก
ใช่แล้วนี่ไงป้ายสวนสัตว์ เฮ้ยน้องพาวนกฟลามิงโก้ ของจริง นี่มันของจริง ใช่มันของจริงนั่นไง เห็นนะเปล่าอ่าดูดูใกล้ๆ
ไม่ไม่น่าสนใจน้องไผ่
เนี่ยเขาเป็นของจริง
น้องไผ่สวย
อืม
ชมพู่เห็นนกไหม
ไปแล้วเนี่ยเออ
เห็นเนอะ
ของจริงนะนกอะ นกฟลามิงโก้ของจริง
จริงเหรอ
ของจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปสถานีแรกคือเกาะชะนี
เกาะชะนีดีเลยอ่ะ
โชว์ด้วยครับรอบต่อไปสองโมงครึ่งแต่ในขณะที่ยังไม่โชว์เราก็สามารถ
อืม อ่ะต่อไป
เข้าไปดูได้ดูในห้องกระจกนะครับ
โอเค โอ้ยลมเย็นมากเลย เป็นไงน้องพาว นี่ตัวอะไรนะลูก ฮะ
กวาง
ไหนกวาง นี่มันยีราฟ
ตัวตัวนี้เป็นแผล
นี่มันเป็นตัวยีราฟไง
แล้วตัวนี้
ตัวนั้นมันก็เป็นป๊าป๊าไม่รู้จักชื่อ
แล้วพักไม่รู้จักชื่อมัน ไป
ป๊าป๊าไม่รู้จักชื่อน้องพาวดูตัวก็
นู่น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 
ไหน โอ้โห นกกระจอกเทศวิ่งน้องพาวภาษาอังกฤษนกกระจอกเทศ ostrich อืม
น้องภูพูดดิลูก น้องภูดูนกนี่นก อ่ะแล้วเขาไม่ได้
อู้อู้ น้องภู
อันนี้เป็นครั้งที่สองของน้องภูมั้งเนาะ
น้องภูไหนไหนเรียกยีราฟอะ
ยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟอะ จุดแรกอะไรนะ ฮิปโปโปเตมัสแคะ นี่ไงมันตัวเล็กน่ารัก มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นปะน่ะ
นู่นเห็นน่ะ
เออ
อุ้มหนูหน่อยป๊าป๊าอุ้มหนูหน่อย
โอเคโอเคนี่เป็นฮิปโปตัวใหญ่เลยอ่ะ
จะไปลูก
นั่นไงเขาหัวเขาโผล่มาแล้วอะอ๋อเขามีสองตัว อาจจะเป็นลูกเขาก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย มันดำน้ำนานเลยอะพาว
น้ำนาน ไม่โผล่หน้ามาเลย
นี่คือ อืม
เขาจะเล่นกับพาว
นั่นไงนั่นไงเขาโผล่หัวมาแล้ว นี่ไง นี่คือแม่มะลิหรือเปล่ามันก็ไม่รู้นะ
แม่มาลิเปล่า
อืมแต่เขาก็น่ารัก
นู่นหนูเจอแล้ว
เห็นไหม
นู่นหนูเจอแล้ว
นี่ฮิปโปถิ่นกำเนิดเขาอยู่แอฟริกาลูก นี่ตอนนี้เขาก็น่ารัก
บ๊ายบาย
นี้นะคะ
เฮ้ย
สังเกตที่ใต้คอเยื่อบางๆสีม่วงของเรียกว่าถุงใต้คอมีความพิเศษนะคะยืดหยุ่นได้เก็บกักน้ำได้มากกว่าเก้าลิตรนะคะขอเสียงปรบมือให้กับสโนว์และโคฟิกด้วยนะคะ
นกอะไรอ่ะพาว ตบมือพาวตบมือ
เดี๋ยวส่งกลับพร้อมกับเจ้าไข่เน่านะคะลูกนกกำพร้าของเรานั่นเองนะคะยังดีมากๆที่เขายังมีโชคนะคะที่ตกลงมาแล้วไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าตัวอื่นเวลาที่เขาตกลงมาจากที่สูงเขาเรียบร้อยหมดเลยนะคะและตอนต่อไปของเราดูท่าลองจับตามองไปที่กิ่งไม้ด้านบนตรงนี้ค่ะถ้าท่านใดมาจากภาคใต้จะรู้จักเจ้าตัวนี้ในชื่อของเสือข้างนะคะพร้อมกันขอเสียงปรบมือต้อนรับออมสินค่ะ
แม่เก๋เก่งมาก โหน่ารักจังเลย เฮ้ยมันมาพอดีเลยอะ อุ้ย พาวตบมือเร็ว เก่งมาก
ตัวเสือข้างค่ะท่านผู้ชมหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าอะไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะคะออมสินระวังเสียงเชิญด้านหน้าเลยลูกสัตว์หากินในช่วงเวลากลางคืนกลางวันหลับนอนกันท่านผู้ชมปกติถ้าไปเจอในสวนสัตว์ที่อื่นนอนอย่างเดียวเลยสำหรับรายการนี้นะคะวันวันจะไม่ขยับตัวไปไหนนะคะวันนี้เราส่งมาให้ได้ชมหนึ่งตัวของเราเป็นตัวละครหลักก่อนตัวนี้เป็นตัวเสือข้างหรือหมีขอส่วนนักแสดงประกอบของเรามีสองตัวเป็นนกเอี้ยงนะคะถุงเงินและถุงทองนะคะปกติแล้วในธรรมชาติเจ้าตัวหมีขอหรือเสือข้างเขาขโมยไข่นกลูกลิงลูกข้างค่ะวันนี้ทีมงานก็เลยให้เจ้าถุงเงินถุงทองมาลองพฤติกรรมด้วยนะคะในธรรมชาติเวลาที่กำลังหลับหลับอยู่นะคะหมีขอลงมาขโมยลูกๆของเขาค่ะท่านผู้ชมพวกนี้ก็จะบินตีในลักษณะนี้เลยนะคะแต่ก็ช่วยลูกๆของเขาไม่ได้แน่นอนนะคะพวกนี้เป็นสัตว์ป่าที่มีหางทำหน้าที่เหมือนกับตะขอเลยตามชื่อเลยนะคะหน้าเหมือนหมีหางทำหน้าที่คล้ายตะขอก็จะใช้หางในการเกี่ยวรัดกิ่งไม้และปล่อยลงมาทั้งตัวเลยนะท่านผู้ชมโดยที่ใช้หางในการรับน้ำหนักตัวเวลาที่ว่ายตัวลงมาแต่ละครั้งกระเพาะจะไปอยู่ด้านบนส่วนปากอยู่ด้านล่างสามารถกลืนอาหารย้อนสอนได้จากปากกลืนขึ้นสู่กระเพาะได้เลยนะคะไม่ต้องเก็บตรงกระพุ้งแก้มเหมือนลิงและเสียงปรบมือให้กับออมสินนะคะ
อุ้ย น่ารักอะพาว น่ารักไหม เอ้ย น่ารักเลย โอ้น่ารักอะ เฮ้ย ตบมือน้องพาวโอเค
กลับมาแล้วสำหรับออมสินของเราไม่รู้รีบไปไหนนะคะสงสัยจะรีบไปนอนเพราะว่าเป็นสัตว์หากินกลางคืนกลางวันต้องใช้เวลาในการพักผ่อนหรือว่าหลับนอนนะคะเพื่อเก็บ
มือน้องพาวตบมือเร็ว
วันนี้นะคะเหมาะเลยนะคะนักท่องเที่ยวมากันเป็นครอบครัวเลยทีเดียวและที่สำคัญเจ้าตัวที่เราส่งมาเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งรักนิรันดรนะคะ
อุ้ย นี่ไงน้องพาว
นิสัยรักเดียวใจเดียวจับคู่แล้วไม่เปลี่ยนคู่ใหม่ตัวใดตัวหนึ่งตายจากกันไปอีกหนึ่งชีวิตที่เหลืออยู่จะอยู่ตัวเดียวจนตายหรือยึดตามใจ้เขา
โอ
เขาคือนกกระหังหรือว่านกเงือกนั่นเองนะคะรอบนี้จะมาบินโฉบอาหารกลางอากาศหรือว่าเราลองจับตามองไปที่มือครูฝึกก่อนนะคะวันนี้จะลองผลไม้ในมือไปเป็นแมลงบินกลางอากาศโดยใช้การโยนขึ้นไปในแต่ละรอบการโยนเราอยากให้นักท่องเที่ยวช่วยส่งสัญญาณนับหนึ่งถึงสามดังๆไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวลองรอบแรกก่อนนะคะลองเทสดูก่อนเอาละค่ะพร้อมกันแล้วนะ
อุ้ย นี่ไง เขาอยู่ตรงนี้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
มา
โอ้
เรียบร้อยไปด้านหน้าเลยเอาถ่ายทันไหมคะเมื่อสักครู่อีกสักรอบดีไหมคะแต่รอบนี้จะไม่มีเสียงซาวและพัดลมสักครู่เดียวนะคะเนื่องจากเราอยากให้นักท่องเที่ยวจำลองเหมือนนั่งในธรรมชาติได้ยินเสียงนกบินด้วยนะคะ
โอ้โห เก่งมาก รอบ ครับ เฮ้ย
ได้ยินเสียงบินไหมคะ
ครับ
เสียงนกเงือกหรือเสียงนกเอี้ยงคะน่าจะเป็นนกเงือกนะคะตัวใหญ่กว่าเสียงบินดังกว่า
เฮ้ยโอ้ย
นี่เลยนะคะบินโฉบให้ได้ชมกันอีกหนึ่งรอบที่ว่าเป็นห่วงโซ่อาหารเพราะว่าในธรรมชาติเราเจ้านกนะคะจากมนุษย์เรานะคะจะตามนกเหล่านี้จากเสียงร้องและเสียงบินนั่นเองที่เราได้ฟังเสียงบินไปเมื่อสักครู่นะคะเมื่อบินหลายๆตัวเสียงบินจะดังเท่ากับพายุนะคะทำลายป่าอีกด้วยนะคะจึงทำให้ใกล้สูญพันธุ์นั่นเองนะคะเอาละเดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆเลยแล้วกันรอบนี้นะคะเราอยากให้ทุกท่านนะคะได้สังเกตการแยกเพศนกไปด้วยนะคะ
เฮ้ย น่ารักนะ เฮ้ยน่ารักกะเพรา
ขึ้นไปใกล้ๆแบบนี้สังเกตที่ตานกนะคะถ้าเป็นเพศผู้สีในตาจะเป็นสีแดงแต่ถ้าเป็นเพศเมียสีในตาจะเป็นสีขาวหรือว่าสีซีดนะคะ
ทำไมอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ไง
สังเกตที่ตานกได้เลยวันนี้เราหันให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันทั้งสองฝั่งอัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะให้ได้ชมกันเรียบร้อยนักท่องเที่ยวคิดว่าตัวนี้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะ
น่ารักไงเห็นไหม อืม เพศผู้
ตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะสีในตาเป็นสีขาวซีดนะคะบางท่านมองครั้งแรกจะจ้องไปที่ขอบตาก่อนเลยแล้วจะมองว่าเป็นเพศผู้เพราะว่าขอบตาเป็นสีแดงๆนะคะซึ่งความจริงแล้วสิ่งที่อยากจะให้มองก็คือลูกตาหรือสีในตาเขานั่นเองค่ะ
อ้าวฮะ สีในตาเป็นสี เขามี ครับ อ๋อ ครับ
เป็นการแยกเพศแบบง่ายๆนะคะจริงๆแล้วในธรรมชาติสามารถแยกได้หลายจุดไม่ว่าจะเป็นขนาดลำตัวสีสันบนโหนกนะคะบอกเพศได้หมดเลยแต่ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ง่ายที่สุดและก็ชัดเจนที่สุดด้วยนะคะ
อุ้ย อืม
ไปประจำจุดแล้วนะคะสำหรับเจ้าสมศรีรอบนี้เป็นการบินรอบสุดท้ายค่ะ เป็นแบบพร้อมคุณอุตสาหปรบมือให้กับคุณอุตสานะคะ
น้องผ้าตบมือ
สำหรับด้านนกจากอเมริกาใต้เหมือนกันเป็นนกแก้วมาคอค่ะท่านผู้ชมตัวสีแดงเป็นสายพันธุ์กินมิงมาคอนะคะเจ้าซิโก้มาพร้อมกับคุณกิตติศักดิ์ปรบมือให้กับคุณกิตติศักดิ์นะคะ
น้องผ้าตบมือ
ด้านนี้เขาชื่ออะไรคะ ต้องลองถามเขาดูเขาเป็นนกกระตั้วหัวเหลืองซึ่งมาใหม่เลยนะคะ
ไปน้องพาวเรียบร้อยนะน่ารักไหมลูก
สำหรับท่านใดที่มาไม่ทันในรอบนี้อยากจะชมด้าน
ไงลูกเขากินข้าวไง อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรเอ่ย พารู้จักไหม
หนูไม่รู้
ป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวป๊าป๊าหาหาชื่อก่อนว่าเขาชื่ออะไร นี่ไหนอีกอ๋อ เต่าลายตีนเป็ดนี่มันเป็นอย่างเงี้ยน้องพาวสีมันเป็นแบบเนี้ย ดูสีตรงหลังเขาเด้ เหมือนเขามันน่ารักอะป่ะ
น่ารัก
อืม อ๋อนี่เขาเรียกเต่ายักษ์ซูคาต้า เห็นไหม นี่นี่นี่มันเป็นแบบนี้ เต่ายักษ์ซูคาต้า โอ้โห
น่ารักมากอ่ะ
น่ารักมากอ่ะโอ้ยนี่นี่น้องพาวดูดิตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย มีทั้งหลายตัว น้องพาวเห็นงูอนาคอนดาเปล่าอ่ะ ไหนเอ่ย
เขาไม่ได้
ไหนป๊าป๋ายังไม่เห็นเลยอุ้ยนู่นไงน้องพาวอยู่ข้างบน งูอนาคอนดา
อุ้มหนูหน่อย
อืม อ่ะ นู่นมันอยู่ข้างบน งูอนาคอนดาแต่ว่าเป็นตัวเล็ก อืม
เดา
ไดโนเสาร์ก็มีนะ
ไดโนเสาร์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราไม่ได้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าลิงกระรอก นู่นน่ะกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เขากินกล้วย เขากินกล้วยอ่ะ
กินกล้วยอยู่เหรอ นี่นะ
โน่
นี่นี่นี่
น ลิงเหรอ
ใช่หรอก เพราะนั้นบ้านเขาเขาอยู่ในบ้าน
ต้นหนูจะลิงคนนี้เลย
อืม
อันนั้นเป็นลิงแม่อันนี้เป็นลิงลูกอันนี้เป็นลิงแม่เป็นลิงหัวตา
ใช่ มันก็น่ารักนะ
คนนะมันมันฉุดมากนะ
เนี่ยน้องพาวไดโนเสาร์อ่ะมันคือทีเร็กอ่ะ
มันลองไม่ได้ใช่ไหม
ลองไม่ได้หรอก อ่ะ
ลองดูหนู
เนี่ยคือทีเร็กไง
มันเขาน่า
เลี้ยงเหรอเนี่ย มันตัวใหญ่นะเนี่ย ฮะ เนี่ยลูก หนูไปดู ได้ได้ลูก ไม่เขาไม่ว่าอะไรเนี่ย จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านเหรอเนี่ย
นั่ง
ฮะ ฮะเอาอะไรให้มันกินอ่ะ ฮะเอาอะไรให้นกกินนก
ไปดีกว่า
นี่ เสือโคร่งสองตัวนะเสือโคร่ง อินโดจีน นี่ใครบอกว่าสองเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เสือสองตัวนี้อยู่ด้วยกันนะ